ก่อนชมคลิปนะคะ ก็ช่วยรบกวนกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ
ว่าไง ไปอาบน้ำมาเป็นไงบ้างหืม ลื่น เดินไม่ได้เลยเหรอ เดินไม่ได้ ลื่นเหรอลื่นเหรอสมโพธิลื่นเหรอลูกหืม เป็นไง เงียบกริบเลย ปกติน่ะน่ะ อืมอืม เฮ้ย ตรงนั้นมันสกปรก เข้าไปทำไม สมโพธิ ครับ เนี่ยเดี๋ยวดูเพิ่งอาบน้ำมา เพิ่งอาบน้ำมาเนี่ยฮะ ตัวแบนเจีย ทำไมลูกลื่นเหรอ ลื่นขนาดนั้นเลยเหรอ ตัวแบนเลยอ่ะ อืมสมโพธิตัวแบนเจียว อืมตัวแบนเชียวค่ะ อืม ไหนผักบุ้งอ่ะ ผักบุ้ง อ่าทั้งคู่เลยโดนอาบน้ำเนี่ยทั้งคู่เลย ไงคะอืม ไงคะอาบน้ำยังไงคะลูก อืม สมโพธิฝุ่น ไปไหนเนี่ยไปไหนเนี่ย